เอาปู่บาดนี่มาหลักร้อยเฮาก่อนเนาะค่ะงวดนี้
สภาพสภาพ
ค่ะ
ปูหลักร้อยเมื่อบนกลับขึ้นกลับมาหวนกลับมาคือที่แล้วอ่ะเด้อ
โอ้ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชีย
ครับ
วันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกสิบเจ็ดเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะอันยังสุดเก่าอยู่ค่ะเพราะว่าคลิปนี้ก็จะไปออกอากาศวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์หกสิบเจ็ดค่ะท่านผู้ชม
ครับ ครับ
ค่ะพอดีปู่เพิ่นโทรหาค่ะปู่อุบลหลักร้อยค่ะ
ครับ
พี่น้องจำได้บ่ค่ะท่านผู้ชมที่เพิ่นอยู่กับน้ำเชียแต่โดนๆพุ่นค่ะ
แม่นหลักร้อยแม่นๆเนาะ
ค่ะเอ่อแล้วก็สอนสูตรให้เก่ามาเชียค่ะ
ครับ
เลขเพิ่นเข้าโทรโทรก็บ่รับเพิ่นว่าให้น้ำเชียค่ะอ่าจักโทรอยู่ไส
ยังว่าอยู่ครับ
ค่ะเอาค่ะอ่าปู่เพิ่นก็กลับขึ้นมาค่ะเลขเข้าตั้งแต่เก้าเจ็ดแล้วก็มาศูนย์เก้าเอ่อแล้วก็มาหกสามเพิ่นไล่ให้ฟังเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะล่าสุดนี่เพิ่นว่าเขาสี่สามค่ะ
อืม
เขาสี่สามค่ะพี่น้องก็จะได้เห็นนะค่ะเอ่อจำเสียงได้ค่ะ
ครับ
ค่ะเพราะว่าปู่กับปล่อยอีกช่องหนึ่งค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับผม
ค่ะแล้วก็ปู่เพิ่นก็อยากแบ่งปันค่ะเพิ่นก็คิดฮอดน้ำเชียเพิ่นก็เลยโทรมาบอกน้ำเชียเพิ่นก็อยู่กับน้ำเชียแต่ก่อนค่ะ
ครับ
บัดเลขเพิ่นหลุดค่ะก็เลยเบรกค่ะก็เลยก็มีเขามีหลุดเนาะค่ะ
ครับ
เอาก่อนอื่นจะไปรับชมรับฟังตัวเลขอ่าหลักร้อยของปู่อุบล
ครับ
อ่าน้ำเชียก็ขอกราบขอบพระคุณปู่ที่ส่งแนวทางให้น้ำเชียส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเป็นแนวทางเด้อค่ะเอาไปรับชมรับฟังปู่กันเลยเด้อค่ะ
ครับ
สี่สามเนาหันปู่ว่าค่ะ
เขาล่าง
ค่ะ
โอ้
ปู่กราบนมัสการค่ะ
ผู้การนมัสการครับผม
อา อาจจะเริ่มอ๋อนี่ก็จะยินเสียงเนาะต่อมาเสีย
เอาค่ะกินหอดกับมาเชียอยู่ตัวนึง
เอา โอ้ครับปู <laughs> กินหอดปูคือกันเหรอครับ
ค่ะ อันเห็นว่าโทรหาน้ำเชี่ยน้ำเชี่ยบ่รับติปู่
งาน
เมียนอันเป็นจังไดเดี๋ยวนี้สุขภาพร่างกายแข็งแรงบ่ค่ะปู่ยังเป็นคือเก่า
ดีขึ้นมาหลายเลย
ดีขึ้นมาหลายแล้ว
ครับ
ค่ะ
ประมาณสิบเปอร์เซ็นต์
อืมจ่อยคือเก่าบ่ค่ะปู่
อ้วนกันแน่ที่เดียวนี่
โอ้อ้วนขึ้นแน่
ครับ
ค่ะ
น้ำหนักที่สิบแปดที่สิบเก้าละ
แน่สี่แปดสี่เก้าด้วยบัดค่ะ
น้ำหนัก
แม่ไอ้ก้อนมันหาสิบสอง
ค่ะ
มันขึ้นมาแน่แล้ว
ครับ
จอยค่ะเดี๋ยวนี้น้องสาวพาไปหาหมอคือเก่าบ่ค่ะ
ไปอยู่พอดีเขาก็เสียแล้วเขาไปอยู่บ้านเราเป็นยังไงโทรบอกเขาหลด
โอ้
สุขภาพ
ถ้าเป็นหยังให้โทรบอกเขาสิพาไป
ครับ
ค่ะ
เนี่ย
เอ่อเป็นจังไดค่ะ ตอนนี้เลขเข้าเดินดีบ่ค่ะปู่
มาหลายงวดเลยเนี่ยไอ้เก่ากับเขา
นั่น
รุ่นเก่ากับเขา
ค่ะ
อืม
เนี่ยเนี่ยนี่คำที่นี่
คำพี่
สี่สามกับเขาติดปู
เนี่ยเนี่ยเจ็ดเก้านี่
คือว่าโทรหาน้ำเชี่ยตั้งงวดใดค่ะ
งวดเจ็บชายจำไม่ได้ว่าเป็นศูนย์เก่า
ศูนย์เก้า
อืมบ่มีดอกปู่
ผู้ใส่เบอร์ใดนอโทร
นี่
บ่แม่นหลงเบอร์บ่น้อบาดนี้
คอมเมนต์กับคอมเมนต์ไป
โอ้คอมเมนต์พร้อม โอ้ยเหลือโตนปู่
ตาดีนะปู ครับ
ค่ะก็ใครอยู่คิดฮอดอ่าน้ำเชี่ยอยู่ค่ะ อันเห็นว่าเลขเขาเลขเขาว่าหั่นนี่สี่สามแม่นบ่ค่ะปู่
สี่สามเต็มเต็มรอด
อื
โอ
มค่ะ
้
ลอตเตอรี่หกใบไว้ตัวหรอกเนี่ย
ลอตเตอรี่หกใบบ่ได้ตั๋วค่ะ
ว้าตัวปู
ถ้าถ้าเสียเงินไม่ได้นับมึงนี่นี่นับมึงนี่
ป๊าด
เหลืออยู่มือกว่า
นับเงินอยู่นี่
ครับ เต็มเต็ม
ค่ะ
เอา มื้อนี้ก็สิ
อันหลักร้อยเฮายังแม่นคือเก่าบ่ค่ะปู่
ว่าก็ได้สามอัน
นั่นโอ
แม่นคือเก่า
้ ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมผู้สอนสูตรหลักร้อยเก่ามาเชียร์ค่ะ
ครับ มาช่วงกับผมโฟร์แมนเนาะ
มันมาตก มาตกปีละมันงง มาตกปี
ค่ะ
หกสี่
ค่ะ
หกสองหกสามที่เขาตลอด
ครับผม
อืม
เย่ เย่คูณกับผู้แม่นน่ะ
แม่นแม่นช่วงนั้น
อิหยังก่อนเพิ่นว่า
มาหลักร้อยช่วงกับโฟร์แมนมาเด้
โอ้ ปู่จำได้ค่ะ
หลักร้อยโฟร์แมนดังๆ
ป๊าดปู่ปู่ก็จำได้ตัวล่ะ
ว่าจะไม่เบิดเลย
โอ้ ค่ะ ค่ะ มาช่วงเดียวกันกับโฟร์แมนหลักร้อย
นะวันนี้พอดีดังดังดังหกสองมั้งแต่พวกแม่นเมื่อคืน
บันโฟร์แมนมาขึ้น
ครับ
เดี๋ยวนี้ก็เงียบไปเรื่อย
ค่ะ
เงียบไปเลย
อันบ่แม่นออกแล้วบ่ปู่โฟร์แมนปานนี้
นี่เรียนตำแหน่งแล้วก็บ่รู้
ค่ะ
สงสัย
สงสัย
ว่าเจ้าบาทเนี่ย
เอาปู่บาดนี้มาหลักร้อยเฮาก่อนเนาะค่ะงวดนี้
เฝ้าเฝ้า
ค่ะ
กูหลักร้อยเมื่อบนกลับขึ้นกลับมาหวนกลับมาคืนที่แล้วอ่ะเด้อ
โอ้ ปู่หลักร้อย
ครับ
ค่ะก็เป็นผู้เดียวกันกับปู่อุบลคือเก่าเนาะปู่
เนี่ยกับปูบนนั่นแหละ
ค่ะ
เดี๋ยวกลับขึ้นมาแล้ว
ผู้เดียวกัน ค่ะ แต่ว่า
หายปีหายเป็นปีหกสี่หกห้าหกหก
โอ้เพิ่นยังจำได้
ครับ แม่น
ค่ะ
ทำได้เรื่องจำไม่ได้
มาพร้อมโฟร์แมน
มาความรักลอยโฟร์แมน
พูดหลักร้อยโฟร์แมน
ครับ
พวกแม่งขึ้นมาที่หลังเจ้าของได้ดิ
ค่ะ
แม่นแม่นครับผม
ค่ะ
พวกแม่งแม่งจีก็ดอกก็ดีไปครับนวดเลยบ่หลงบ่ลืม
อืมหลักร้อย
สุด
เออไปพูดจะให้แม่ปืนเนี่ยฮะ
เฮาตัวใดค่ะปู่ หลักร้อยเฮาตัวใดค่ะงวดนี้
หลักร้อย งวดวันที่หนึ่ง วิ่งห้าเม็ดเดียว
หลักร้อยบอกค่ะปู่
แมนหลักร้อย
หลักร้อยห้าตัวเดียว
ห้าครับผม
แมน
ค่ะ
เดี๋ยวบานี้ก็ ข้างบน
วิ่งบน
หลัก ไอ้วิ่งสี่หลักสิบ
วิ่งบนสี่หลักสิบ
แมน
ค่ะ
จับคู่ไฮเดอร์
ค่ะปู่
นี่คำที่เปิดอยู่ข้าง
ทุกคนตกเนาะ
คำพี่
ครับผม
สี่ศูนย์สี่หนึ่ง
สี่ศูนย์สี่หนึ่ง
สี่สามก็จะถิ่มเด้อเอาไว้กันไว้เด้อออกข้างล่างไว้ถึงข้างบนมาจากันนะ
ครับผม
อืมค่ะปู่
สี่สามระวัง
ก็กันไว้เอาสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สาม
ค่ะ
สี่หกสี่เก้าสี่แปดว่าเอาก็ได้ เลขสี่แปดมันคือออกยาก
สี่แปดมันก็ออกนะ
<laughs> ออกยากอีหลีเลยครับ
ปูกันเลย
ถ่ายอยู่แตะปีกายกับพ่อมา
ออกยาก
ค่ะ
โอ้ไม่เคยปีว่าเห็นโพสเถอะ
ครับ
เอาสี่แปดเอาบ่นี่
ผู้ว่า
เอาไว้
สี่แปดค่ะ
เออไม่ได้เลขหกตัวเท่านั้นนี่
มีกันสี่สามกับสี่แปด
ค่ะเลขมีหกคู่
ครับผม
แล้วไม่ต้องกลับด้วยเลขปูอีกก็
ค่ะ
ไม่ต้อง
ขอลองไม่ต้องกลับ
เขาบอกไม่ต้องกลับล่างละค่ะปู
ล่างวิ่งหก
วิ่งหก
หลักสิบ
หลักสิบ
บอกรักความ
เหมือนเดิม
ครับ
ค่ะ
บาปีได้จับคู่ให้ได้
ค่ะปู
หกห้า
หกห้า
เอาแค่นั้นแหละ
หืม
คู่เดียว
คู่เดียวว่าไปแล้วคู่ก็บอกออกเลยออกคู่เดียว
โอ
เออคาโล้ปู
สุดยอดค่ะ
เอาลอตเตอรี่แล้วนะปูนะเอาตัวนี้
ค่ะ
ฟังไม่ได้ ไอ้ ทำหัวชุดไว้
ค่ะ
ครับ
สิบคู่ เฮ้ย
อืม
ห้าคู่
ค่ะ
หกขาเด้อครับพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
เดี๋ยวฟังสักว่ามันเรื่องของตอนนี้ก็สิเครื่องเปิดเอานะ
ค่ะ
เอาสิบสิบสิบคู่หัวเอ้ยห้าคู่แล้วมันสิบใบ
ครับผม หกขา
ไม่ที่ยี่สิบนั่นพวกนี้เขามาเขามาส่งให้
เน้นบ่ปูวันนี้
ฮะ
เน้น
บนเน้นตัวไหนค่ะปู
มักตัวใด
เล่นสามคู่แล้ว
ครับผม
เน้นสามคู่
สี่หนึ่งสี่หกสี่เก้า
สี่หนึ่งสี่หกสี่เก้าตัวเน้น
เนี่ย
ล่างเม็ดเดียวบ่ปู
ย่างเม็ดเดียวเท่านั้นแหละ
หกห้า
ค่ะ
เลขออกตัวเดียวกันว่า
นะ
อัน
ว่าก็ ตาสี่สามนี่ก็เอาตัวเดียวกันดิ
อืม
โอ้ขักอีดี เม็ดเดียว
ค่ะ
ไม่เดียวเป็นแกนเลือด
โทร โทรก็บ่รับติ
ครับ
ค่ะ
โอ้ก็บ่หลับ คือบ่เห็นเนาะ
คือว่าเห็นเนาะปู่
อืม
เฮ้ย
<laughs>
ต้องเล่นไปกับคอมเมนต์
โอ้คอมเมนต์ครับ
ไปอยู่บางคอมเมนต์ไป
ค่ะ ค่ะ ปู่
ก็บ่ไป
อันบัดนี้ให้ให้ให้ว่าอั่นปู่อุบลหลักร้อยกลับมาทวงบัลลังก์ติค่ะปู่
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
อืม ค่ะ
ใกล้มือมาจักสามตัวตรงๆเลยนะปู
ก็มีได้เด็ดนั่นสามชุดนี่ล่ะ
อื
อืม
ม ค่ะ
มาแค่คือสี่หนึ่งสี่เก้า
ค่ะ เที่ยฝันดีนะค่ะปู่
แม่นเพราะอันเยอะถึงไปหน้าได้เบิ่งหน้าได้เอาเงินหันกระโดดไปหน้านิดหน่อยไม่ได้ไปเออนิดหน่อยเต็มที่อยู่มาปูเขาก็น้องกินอะไรเอาแจกเขาเอาไปยามไป
น่ะ
เพิงมากเลย
ค่ะ
แจกเขาแจกเขากินแล้วก็ขอบคุณปูครับคุณว่าผู้หญิงผู้หญิงผู้ชายแต่เขาดูกันเล่นไปหมดทั้งที่จะทราบ
ครับ
ฝันบ่ค่ะปู่
ตอน
อ๋อ
ผมตื่นมาผมว่า โอ้ยเลยคุณเขาแล้วนี่คือแล้วก็เรื่องนี้ไหนเห็นบ่
อ๋อแต่สมัยก่อนนั่นปู่อืมที่ว่าอยู่นำเราเพิ่นฝันมักสิเห็นเด็กน้อย
อืม ครับ
ค่ะ เดี๋ยวน้ำเชี่ยสิลองไปหาปู่อีกอยู่ค่ะ
ครับ
ได้ได้
เพื่อน
ค่ะ
เพื่อว่าผู้ฝันดีครับผม จะได้แขนแขนตัวใด
ค่ะ
เออเออ
ครับผม ครับ
เออโทรมาก็ได้มันบ่เป็นหยังดอก
ค่ะ
ได้ครับปู
ค่ะ
เอา
บ่ว่าเน้นเน้นเน้นก็เน้นเน้นบ่เน้นเน้นเน้นสามสามคู่นี่ล่ะ
ครับผม
ค่ะ
ห้าสี่หนึ่งห้าสี่หกห้าสี่เก้า
ห้าสี่หนึ่ง ค่ะ
วันนี้
ห้าสี่หนึ่งห้าสี่เก้าที่ปู
สี่หกนั่นนี่แหละ
โอ้สี่หก
สี่หกนำเพิ่นเน้นสสามคู่
เน้นสามคู่หรือปล่อยออกสามคู่
ค่ะ
ครับผม ล่างเม็ดเดียวหกห้า
ค่ะ เอาปู่บัดนี้ อันลูกก็สิรบกวนส่ำนี้แล้วค่ะปู่
อ่าจะเล่นท่อนเลยจะเล่นท่อน
เพิงหลายแล้วค่ะปู่เพิงสิตอด
ครับ เพิ่มมาตอมไฟ
ค่ะ
อ๋อแม่นแม่นแม่นวิธีก่อนไม่เมาออกมาคนนี้กินโน่น
ครับ แม่
อืม
แม่นอยู่ปูคนนี้มีแมงเมาเด้ที่หลังบ้าน
ค่ะ
แม่นฝนตกน้อยๆนะ
หึ
ตกปล่อย
เอาอยู่นี่ก็โตะสิตกลิ้นแล้วเนาะ
ไปเบิ่งผมครับ
ค่ะ
อัน
เอาค่ะปู่
นั่งแค่
อยู่ดีมีแห้งเด้อค่ะปู่ค่ะ มีหยังก็โทรมาโลดค่ะ
เออยัง เดี๋ยว
อ๋อค่ะปู่น้ำเชี่ยก็สิรบกวนปู่ส่ำนี้เด้อค่ะปู่
อาจะเล่นท่อนเล่นท่อน
ค่ะอยู่ดีมีแห้งเด้อค่ะปู่กราบนมัสการค่ะ
กราบนมัสการครับ
สาธุ
เอาค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ อาจารย์เก่ามาเชียร์
ฮะ
ค่ะ สอนสูตรกันเนาะค่ะสมัยก่อนป้าดปูก็จำได้เนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
มาพร้อมโฟร์แมน
โฟร์แมน ครับปูสิมาก่อนอยู่มั้งไม่จังได
ป้าดข่อยบ่คิดพ้อโฟร์แมนเลย
ปูหลักร้อยช่วงนั้นน่ะดังกับกองกับโฟร์แมนเด้
เพิ่นเพิ่นยังบอกเลยว่าข่อยมาพร้อมโฟร์แมน
หลักร้อย เนี่ยครับ
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม เพิ่นก็ให้สามตัวมาพร้อมเนาะ
ครับ
ค่ะ เพิ่นก็ให้สามตัวมา เพิ่นฝันแม่นๆเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ เพิ่นฝันแม่นค่ะ เพิ่นมักจะโทรบอกน้ำเชียค่ะ แต่ว่าภาคหลังเพิ่นเพิ่นบ่อยู่ดีสำบายเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ เอาเดี๋ยวน้ำเชียสิขึ้นให้เด้อค่ะก็ผู้เดียวกันล่ะค่ะท่านผู้ชมกับปู่อุบลที่พี่น้องเห็นค่ะ
ครับ ครับ
เอาสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคน
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ